ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องของการกินเหล้าทะเลาะกันท้าทายกันสุดท้ายความตายก็ตามมา
อืม
หมายความว่าวงเหล้าเนี่ยมันเดือดผัวเมียนั่งกินเหล้ายาดองนะครับจู่ๆนี่นะฮะมีเรื่องกับโต๊ะข้างๆ
อืม
นะครับแต่ว่าก็เคลียร์กันไปนะครับฝ่ายชายของผู้เป็น สามีก็กลับบ้านไปแต่ว่าปล่อยให้เมียนั่งกินเหล้ายาดองต่อ
ครับ อืม
จู่ๆเนี่ยผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยมาท้าทายเนี่ยเดินทางกลับมาที่โต๊ะกินเหล้าอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ฝ่ายหญิงเห็นปั๊บเนี่ยท้าเลยยิงสิยิงกูสิยิงกูสิเท่านั้นแหละครับเนี่ยจัดให้เลยตูมเดียวฮะบาดเจ็บสาหัสและก็เสียชีวิตนะครับฝ่ายหญิง
อ่า
เมื่อตอนทุ่มเศษของเมื่อวานนี้ตำรวจโรงพักสำโรงใต้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีการใช้ปืนยิงกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บนี่3คนจุดเกิดเหตุอยู่ที่กลางตลาดนัดบางหญ้าแพรกหมู่ที่7พระประแดงสมุทรปราการ นะครับในที่เกิดเหตุเนี่ยหน่วยกู้ภัยก็ทำ CPR อยู่คนบาดเจ็บสาหัสก็คือนางสาวกำไรทองอินพัฒศรีอายุ 44 ปีถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดบริเวณเข้าที่บริเวณท้ายทอยเลยมีแผลในเกือบ10 แผล นอนหงายหมดสติจมกองเลือดหายใจรวยรินนะครับหน่วยกู้ภัยก็เนี่ยไปทำ CPR และก็นำส่งโรงพยาบาลแต่เธอเนี่ยทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา ทราบชื่อผู้ก่อเหตุชื่อว่านายสายพินแก้ววงศาชื่อเล่นว่าช้างอายุ 52 ปีหลังยิงเสร็จเนี่ยนะครับก็ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์นี่หลบหนีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นโต๊ะของร้านยาดองฮะนี่เจอเนี่ยกองเลือดและก็เศษของแก้วขวดยาดองเนี่ยวางอยู่เกลื่อนเลย มีคนเจ็บอีก2คนเนื่องจากถูกลูกหลงฮะคนแรกชื่อว่านางฉลาแย้มเผื่อน57 ปีเป็นแม่ค้าขายไส้กรอกถูกยิงเข้าที่ข้างหลังเนี่ย1แผลกระสุนนี่ฝังในอีกคนหนึ่งเป็นฝ่ายชายฮะนายรุ่งเพชรสมัครเสวีอายุ50 ปีก็ถูกยิงเข้าที่บริเวณขานะฮะและก็ท้อง2แผลนะครับขนาดถูกยิงแล้วนะคนเจ็บยังขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านซึ่งอยู่ห่างจากไม่จากจุดเกิดเหตุมากนัก สอบถามแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์แม่ค้าขายไข่นะนางสาวน้อยเนี่ยบอกว่านางสาวกำไรทองผู้ตายกับนายบัญชาบุญรวดเนี่ยเป็นคู่ผัวตัวเมียกันนะครับแล้วก็มานั่งดื่มยาดองด้วยกันนะจากนั้นเวลา5 โมงเย็นเสร็จเนี่ยนายสายพินผู้ก่อเหตุที่นั่งโต๊ะข้างๆลุกเดินมาหาเรื่องกับนายบัญชาซึ่งเป็นผัวของผู้ตายถามว่ามีปัญหาอะไรเก๋าเหรออะไรประมาณนี้แล้วก็ชักปืนขึ้นมาจ่อแต่ว่านายบัญชาผัวของผู้ตายเนี่ยใช้มือเนี่ยปัดปืนออกแล้วก็แยกย้ายกันไปเนื่องจากว่าผู้ตายฝ่ายหญิงฝ่ายเป็นเมียเนี่ยก็บอกให้ฝ่ายผัวเนี่ยกลับบ้านไปก่อนนะครับส่วนฝ่ายเมียนั่งกินเหล้ายาดองต่อฝ่ายผัวเนี่ยกลับบ้านไป สักพักเนี่ยผู้ก่อเหตุนายสายพินเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์นะครับกลับมานั่งกินที่โต๊ะเดิมนางสาวกำไรทองเห็นปั๊บเนี่ยลุกขึ้นเลยแล้วก็มีปากเสียงกันตะโกนท้าทายกันฝ่ายหญิงบอกว่ายิงสิยิงกูสิยิงกูสินะฮะไม่ทันสิ้นเสียงครับนายสายพินเนี่ยชักปืนออกมายิงใส่นางสาวกำไรทองเนี่ย1 นัดเจอเข้าที่บริเวณท้ายทอยเนี่ยล้มตึงลงไปผู้ก่อเหตุยิงเสร็จขับขี่มอเตอร์ไซค์นี่หลบหนีไปหลังเกิดเหตุก็เดินไปดูนางสาวกำไรทองว่าเป็นยังไงบ้างพอก้มไปดูเห็นเลือดไหลนองไปหมดเลยก็เลยแจ้งหน่วยกู้ภัยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบเอาฟังเสียงแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์หน่อยครับ
ผู้ชายเขาทะเลาะกันตั้งแต่จะเป็นแฟนผู้หญิงนะคนหนึ่ง แต่ผู้หญิงนั่งกินเหล้าอยู่แต่ผู้หญิงคนนี้เขาเก่งมาก กินแล้วรั่วด่าแต่ตาช้างเขาเตรียมปืนมาแล้วที่เห็นดึงปืนตั้งแต่รอบแรก
แต่ช้างนี่คือคนที่ยิง
คู่กรณี
คู่กรณี
ที่ยิง พอนี้พอผัวเขาทะเลาะกันเขาก็โดดไปเขาบอกว่าเฮ้ยผัวอันนี้ผัวกูมึง ไม่ต้องมึงปล่อยผัวกูไปกูมึงมายิงกูเลยไอ้เนี่ยตัวเมียมาถึงจอดรถปุ๊บสตาร์ทรถไว้ผู้หญิงนี่ลุกเลย ลุกไปยืนตรงนั้นผู้ชายก็ลงรถมา มึงยิงกูสิเปี้ยงเลยทันที
นี่นะครับ คุณน้อยเนี่ยเป็นแม่ค้าที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะครับทีนี้นายบัญชาสามีของผู้ตายว่ายังไงบอกว่าหลังจากที่ได้ทะเลาะกับนายสายพินผู้ก่อเหตุเนี่ยเมียก็ไล่กลับบ้านตัวเขาก็กลับบ้านนะฮะแต่ว่าเมียขอนั่งกินเหล้ายาดองต่อมารู้อีกทีบอกว่าเมียเนี่ยถูกยิงนะถูกยิงเบื้องต้นอ้าวก็ตำรวจเองก็อยู่ระหว่างการติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายและก็ถือว่าเป็นการก่อเหตุเย้ยกฎหมายมากอุกอาจมากเพราะว่าเป็นการก่อเหตุกลางตลาดนัดเลยทีเดียว